ภาคธุรกิจบอกว่าคุณสมบัติที่สำคัญเลยในปี 2568 เนี่ยอย่างแรกเลยคุณจิมมี่
นี่
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อ๋อใช่ อันนี้เรื่องจริง
คือ ความต่างของคุณภาพของคน
อืม
คือทุกคนทำทุกอย่างได้เหมือนกันหมดอะคุณจิมมี่
เออใช่
แต่สิ่งที่ทำไม่ได้และทำให้คนเนี่ยเหนือกว่าอีกคนนึงคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
คิดเร็วทำเร็วในเสี้ยววินาที
CEO บอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาต้องการมากเลยในปี 2568 นะคะ
ใช่ครับ
นอกจากนี้อย่างที่ 2 คือความสามารถด้านดิจิทัล
อืม
คุณใช้ AI ได้ คุณใช้เทคโนโลยีได้ คุณจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่องค์กรต้องการ
เออคือถ้าเป็นในยุคก่อนมาสมัครงานเนี่ยเราจะคุยกันว่าใช้ Word เป็นไหม Excel PowerPoint เป็นไหมแต่ยุคนี้เขาจะถามว่าเราใช้ AI ตัวไหนเป็นบ้าง
<laughs> ใช่ อันนี้ไม่ได้แล้วใช้ AI เป็นหรือเปล่า ถูกต้อง
แล้วก็มีการได้เขาเรียกว่า implement AI กับชีวิตประจำวันยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ
ถูกต้องถามแบบนั้นนะคะถามตอนนี้เนี่ยเราก็ยังแบบว่าตกลงใช้โปรแกรมไหนดี
เออ
แต่พร้อมเนี่ยเก็บไว้เป็นชุดแล้วนะ
ใช่ ใช่ๆๆครับ
<laughs> อย่างที่ 3 นะคะคือ Data Analytics ค่ะ ก็คือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะคะ
นี่แล้วก็ 61.2% ต้องการความเป็น Hybrid Work นะฮะก็จะเป็นมาตรฐานใหม่ในปี 68
อันนี้สำคัญคุณผู้ชม เพราะปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่นะที่มาสมัครงานหรือว่าคนหลาย
อืม
ๆ คนที่เคยสะท้อนออกมา แล้วก็คุยกับผู้บริหารองค์กร คุณจิมมี่เขาบอกว่าเด็กที่มาทำงานสมัครใหม่เขาไม่อยากทำงานแบบไฮบริด
ใช่
อยากทำอยู่อย่างเดียว job description บอกแบบไหน
อยากทำแค่นั้น
ทำแค่นั้น แต่ hybrid work เนี่ยคือเป็นลักษณะงานที่สามารถที่จะทำได้หลายอย่าง แล้วก็ เขาเรียกว่าทำงานเป็นทีมครอบคลุมในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับขององค์กรด้วย
ใช่ครอบคลุม ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามความคิดเห็นของผู้นำองค์กรทั้งหมด
ครับ
50 กว่าชีวิตด้วยกันค่ะคุณผู้ชม เราส่งแบบสำรวจไป
ครับ
ให้กับผู้นำทั้งองค์กรภาครัฐภาคเอกชนต่างๆ
เป็น CEO เป็นผู้นำองค์กร
คืออยากจะรู้ว่าในความคิดเห็นหรือว่าในวิสัยทัศน์ของผู้นำเหล่านั้นเนี่ยนะคะมองธุรกิจในปี
ครับ
2568 อย่างไรบ้าง แต่ว่าสิ่งที่ตรงกันเลยเนี่ยเขาบอกว่า AI
เออ
กับความยั่งยืนหรือว่า ESG เนี่ย
ครับ
จะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงธุรกิจหรือว่าเป็น Game Changer นั่นเองนะคะ มาดูค่ะความคิดเห็นนะคะของ CEO 50 องค์กรนะคะพูดถึงเศรษฐกิจไทยในปี 2568 ค่ะ
นี่ AI and Automation
AI 65.3% บอกเลยว่านี่จะเป็น Game Changer ในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไหนก็ตาม
ครับ
อุตสาหกรรมการเงิน
ครับ
อุตสาหกรรมการผลิต
อืม
อุตสาหกรรมท่องเที่ยว
เออครบเลย
อุตสาหกรรมสื่อด้วยนะ
นี่ ครบทุกวงการ
เราต้องเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นตรงกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเนี่ยที่เปลี่ยนไปคุณจิมมี่
คือ ครับ
ก็จะเชฟให้ภาพของธุรกิจเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน
นี่ก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคจริงๆก็เป็นตัวกำหนดทิศทางของธุรกิจในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มองว่าพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไปในปี 2568 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเติบโตด้าน e-commerce เนี่ย 42.9% แล้วก็มองว่า Social Commerce มีส่วนถึง 36.7%
ตัวนี้มาแรงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในแพลตฟอร์มที่เขาเรียกว่าเป็นโซเชียลมีเดีย
มาแรงมาก ใช่
แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ปักตะกร้าเลย นั่นแหละ
ต้องหาทางเข้าถึงสิ่งเหล่านั้นให้ได้นะคะ แต่นอกจากนั้นค่ะ
ครับ
ความคิดเห็นหรือว่าสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการในปี 2568 เนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดสินค้าหรือว่าบริการขององค์กรหรือว่าธุรกิจนั้นๆเช่นเดียวกัน
ใช่
ด้านราคาคุณผู้ชมมาเกือบจะ
นี่
50% นะ 44.9%
ครับ
คือหลายคนบอกว่าไม่ได้หรอกราคาเนี่ยอาจจะเทียบเท่าบางกลุ่มเลือกคุณภาพมากกว่าราคาใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ผู้นำองค์กรบอกว่าด้านราคาในปีหน้าเนี่ยหรือว่าปีนี้แหละค่ะ 2568 จะเป็นตัวกำหนดทิศทางเลยถึง 44.9% ส่วนคุณภาพ มาเหมือนกันแต่มาน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง
28.6% ถ้างั้นมองว่ากลยุทธ์ด้านราคายังคงส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้คนในปีนี้อยู่แน่นอน
ถูกต้อง ใช่ค่ะแต่ว่าที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ด้านความสะดวกสบาย
และความยั่งยืน
และความยั่งยืนตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่มากำหนดทิศทางการให้บริการแล้วก็รวมถึงสินค้าของหลายๆธุรกิจด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะมาดูค่ะถ้าหากพูดถึงความคิดเห็นของ
นี่
CEO แล้วเขามองธุรกิจในปีนี้อย่างไรบ้าง
แล้วมองเศรษฐกิจว่าจะเติบโตอย่างไร ถ้ามองไปถึง GDP เนี่ยการเติบโตทางเศรษฐกิจไทยในปี 2568 ส่วนมากของผู้ตอบแบบสอบถามนะ ประมาณ 67.3% มองว่าปีนี้ GDP จะโตสัก 2-3%
เอาตัวนี้โต 2-3% เนี่ยก็จะพอๆกับที่มีหลายๆสถาบัน
ใช่
คาดการเอาไว้ว่าจะโตประมาณนี้แต่ว่ายังมีอีก 20.4% ที่มองว่าน่าจะโตเกิน 3% ได้นะ
เอาละ
อาจจะโตไปถึง 4% ได้ถึง 20.4% ของผู้ตอบแบบสอบถาม
นั่น เขาอาจจะบอกว่าขอลุ้นหน่อยนะครับต่ำกว่า 2% เนี่ยมองว่าโตต่ำกว่า 2% มีสัก 10% กว่านะครับแล้วก็มองว่าโตมากกว่า 4% มีน้อยที่สุดเลยคือ 2.1% นะฮะ
อันนี้ก็อาจจะรวมเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงภาคธุรกิจที่ตัวเองเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยและคำถามถัดมาที่สำคัญค่ะอ้าวแล้วธุรกิจของคุณล่ะจะลงทุนในปีนี้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ นี่บอกเลยว่าเพิ่มการลงทุนเนี่ยส่วนมากเลยของผู้ตอบแบบสอบถามสัก 38.8% บอกว่ามาแน่นอนคือการเพิ่มการลงทุน
ค่ะ
ส่วนในขณะเดียวกันเนี่ยสัดส่วนไม่ห่างกันมากนะครับสัก 36.7% เนี่ยมองว่าปีนี้จะลงทุนเท่าเดิม ส่วน 10.2% มองว่าจะชะลอการลงทุนและ 14.3% ลดการลงทุนในส่วนอื่นๆลงนี่ก็มองว่าเอาง่ายๆว่ายังคงมีการลงทุนเท่าเดิมและมากกว่าเป็นส่วนมาก
ใช่ก็ดีซึ่งถือว่าเป็นทิศทางที่ดีเพราะมีการลงทุน
ใช่
แต่ชะลอการลงทุนกับไม่ลงทุนเลยเนี่ย
เออ
ก็ยังมีสัดส่วนอยู่
แต่ก็มีนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ภาคธุรกิจก็ต้องปรับตัวพอสมควรจากนโยบายต่างๆ ในระดับโลกและในประเทศไทยด้วย ในขณะเดียวกันมามองเรื่องของภาคธุรกิจกันหน่อยว่าภาคธุรกิจเนี่ยในผู้ประกอบการเขามองกันเองยังไง ว่าการเติบโตของธุรกิจจะมีมากน้อยแค่ไหน
ในส่วนของเขานะที่เขาดูแลนะ
ในส่วนของเขา ใช่ นี่ก็มองอย่างนี้ว่าองค์กรของตัวเองเนี่ยมีโอกาสจะเติบโตสัก 0.1 ถึง 10%
แต่เลนจ์นี่กว้างมากนะคะคุณผู้ชมนั่นเท่ากับว่าองค์กรมีการเติบโตละ
ใช่ ใช่
เติบโตแต่เติบโตมากหรือเติบโตน้อยเนี่ยก็ยังอยู่ในเรนจ์ตั้งแต่ 0.1 ถึง 10% ที่บอกว่าองค์กรของตัวเองจะเติบโตเนี่ยมีเกินครึ่งนะคะคุณผู้ชม
ใช่
53% 22.4% บอกว่าจะเติบโตมากเลย
มากกว่า 10
เติบโตมากกว่า 10% อันนี้
เป็น Double Digit ไง
คือถ้าหากให้วิเคราะห์มองเนี่ยผู้ตอบแบบสอบถามหรือว่าผู้นำองค์กรเนี่ยอยู่ในธุรกิจที่เติบโตแบบก้าวกระโดด
ครับ อืม
นะถ้าเติบโตได้มากกว่า 10% เนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่เติบโตมากกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปอยู่แล้วนะคะ
เติบโตดีมาก ครับ
ส่วนอีก 22 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคาดว่าจะทรงตัวนะคะแล้วก็อีก 2% คาดว่าจะลดลงด้วย
นี่นะครับ ก็มีอยู่เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าถ้ามองถึงว่า CEO ส่วนมากเนี่ย ถ้ารวม 53% กับ 22.4% ก็รวมแล้ว 70% กว่า ก็มองว่าองค์กรจะมีโอกาสเติบโตแน่นอนในปีนี้นะครับ
ส่วนแหล่งเงินค่ะมี2อย่างนะคะก็คือแหล่งเงินทุนภายในแล้วก็เงินกู้จากธนาคารทั้งหมดนี้ก็คือเป็นภาพรวมนะคะแต่ว่ายังมีอีกค่ะคุณผู้ชมคะเพิ่มเติมนะคะถัดมาค่ะโฉมหน้าของธุรกิจปี
ครับ นี่
68 เนี่ยเขาบอกว่าที่บอกว่า AI ESG จะเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจเนี่ยคือมันจะเป็นตัวกระตุ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาเนี่ยมีแผนลงทุนด้านเทคโนโลยีเพิ่มเติมหรือไม่นี่น่าสนใจ
ครับ เออ นี่ ส่วนมากเลยนะ Green Technology 67.3% ไปลงทุนด้านนั้น
ลงทุนด้านนี้มันต้องใช้เงินทุนไงเพราะฉะนั้นการตอบสนองทางด้านภาคธุรกิจด้านการเงินที่เขาทำด้านการเงินเขาต้องตอบโจทย์เรื่องของกรีนมากยิ่งขึ้น
มหาศาล ครับ ใช่
เดี๋ยวเราจะได้ดูในลำดับถัดไปด้วยนะคะ
แล้วก็ 26.5% ลงทุนใน Autonomous System คือระบบการจัดการแบบไร้คนบังคับนะครับ ก็สามารถคล้ายๆกับ Machine Learning ภาคอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับ ลงทุนสัก 26.5% แล้วก็มีลงทุน
ค่ะ
5G 6G สัก 4.3%
ค่ะส่วน AI ค่ะจะมาแทนที่งานในองค์กรแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนนะที่ฉันเชื่อนะยังไม่คุ้นเคยยังไม่คุ้นชินกับ AI แต่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะ
ต้องใช้
Data Analysis นี่คือสำคัญเลยนะคะถึง 34.7% เขาใช้
นี่
AI ในการเรียนรู้ในการป้อนข้อมูลเข้าไปทำออกมานะคะ Administrative Task นะคะซึ่งก็คือเป็นงานทั่วๆไปเนี่ย 28% แล้วก็
งานเอกสาร
Customer Service ก็คือ 12.2% ซึ่งเดี๋ยวนี้เห็นคนใช้เยอะแล้วนะเรื่องแชทบอทเรื่องการตอบคำถามแชทบอทในเมื่อก่อนเนี่ยคุณจิมมี่
ใช่ แชทบอท ครับ
มันอาจจะทำให้เราหงุดหงิดบ้าง แต่ว่าปัจจุบันมันดีขึ้น
ได้ดีขึ้นเยอะเลยฮะ
<laughs> มันดีขึ้น
สามารถโต้ตอบได้นะครับ ซึ่งนี่แน่นอนครับว่าตัวของ
ค่ะ
CEO มองถึงการที่จะใช้ AI ในการทำให้การทำงานนั้นสะดวกสบายขึ้น ส่วนที่เราไม่ถามว่า AI จะแทนงานไหมไม่ต้องถามและ AI ช่วยเราได้เยอะมากๆ แล้วก็ไปคุยกันว่าแทนตำแหน่งใด และตำแหน่งนั้นจะ move ไปทำอะไรกันต่อดีกว่านะครับ
ค่ะ
ข้อที่ 4 คือเรื่องเกี่ยวกับการรับมือความเสี่ยงเมื่อเราพูดถึงภาคธุรกิจในปี 2568 ก็ ยอมต้องบอกว่ามันมีความเสี่ยงหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าการค้าระหว่างประเทศ เรื่องนี้จะส่งผลต่อภาคธุรกิจมากน้อยแค่ไหน CEO 61.2% บอกว่าจะส่งผลระดับปานกลางนะครับ ส่วน 20.4% บอกว่าจะส่งผลมากเลยล่ะ
มาก ใช่
ส่วน 16.3% บอกว่าส่งผลน้อย และมีเพียง
ค่ะ
2% ที่บอกว่าไม่ส่งผลนะครับ ซึ่งเมื่อดูจากกราฟตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเอาตั้งแต่ปานกลางรวมกับมากเนี่ยสักประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะที่ CEO มองว่าน่าจะมีผลต่อธุรกิจของตนเอง ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้แหละก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนตัวประธานาธิบดีนะ แล้วสงครามการค้าหรือว่าเกี่ยวกับการขึ้นภาษีกำแพงภาษีทางการค้าต่างๆ ก็จะเริ่มมีผลในปีนี้แน่นอนนะครับ ก็หลายฝ่ายก็จับตามองในเรื่องนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยง ส่วน คำแนะนำ แนะรัฐให้ลงทุนด้านอะไรบ้าง คือเมื่อเวลาเราถามคน CEO นะครับเราก็ต้องมองว่าเขาอยากจะให้รัฐบาลส่งเสริมเขาด้านไหนลงทุนด้านอะไรและมองไปถึงเรื่องอะไรบ้าง
คือธุรกิจเนี่ยทับหน้าเนี่ยคือเป็นหน้าที่ของภาครัฐ
ใช่
นะส่วนธุรกิจเขาดูแลตัวเองนี่เขาแข็งแรงอยู่แล้วแต่ถ้าหากทับหน้าเนี่ยสามารถที่จะถางหญ้าถางป่าทำให้ทุกอย่างมันสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยภาคธุรกิจที่เขาเป็นทับหลังเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเดินหน้าไปได้อย่างราบเรียบแล้วก็ไปโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะฉะนั้นคำแนะนำของภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยบอกว่าให้รัฐต้องลงทุนนะคะคุณผู้ชม
ใช่ นี่
ทำอะไรคะเขาบอกว่า 28.6% เนี่ยบอกว่าต้องไปทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
จัดการให้มันเรียบร้อยนะทำให้มันแบบว่าดีนะ
ครับ
26.8% บอกว่ามาตรการทางภาษีค่ะคุณผู้ชม
ทำให้มันมีจัดการมากขึ้น
แล้วก็จูงใจ
จูงใจมากขึ้น
ภาษีคาร์บอนจะมายัง
ก็เนี่ยปีนี้แหละ อธิบดีสรรพสามิตบอกปีนี้ต้องมีการจัดการเพื่อให้ต่างชาติเขาเห็นว่าเรามีมาตรการทางด้านนี้นะครับ
ใช่
ในขณะเดียวกันก็เรื่องของการพัฒนาทักษะแรงงานหลังจากที่
อันนี้ก็สำคัญ
เราคุยผู้ประกอบการมาหลายคนหลายคนก็บอกว่าถ้าจะขึ้นเนี่ยก็ค่าแรงเนี่ยอยากจะให้ขึ้นเรื่องของทักษะด้วย จัดการส่งเสริมการพัฒนาทักษะแรงงาน
ก็ค่าแร
ให้คุ้มค่าหน่อย
งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วที่มีการประกาศไปอย่างชัดเจนนะคะก็คือ 400 บาทเพราะฉะนั้นภาคผู้ประกอบการบอกว่าไม่เป็นไรก็ขึ้น400แต่ช่วยพัฒนาทักษะด้วย
ใช่ มาคุยกันหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องของการส่งเสริมการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกเอาให้มันง่ายขึ้น สะดวกสบายขึ้นจูงใจมากขึ้น และก็เรื่องของมาตรการส่งเสริมเรื่องของการส่งออกนะฮะ เรื่องของการส่งออกตรงนี้มองไปถึงประมาณ 2% เพราะว่าช่วงนี้การส่งออกเราปีที่แล้วเนี่ยปี 2067 เนี่ยกลับมาฟื้นตัวได้ดีเป็น double digit แล้วนะครับ
ค่ะมาพูดถึงเรื่องของ climate change หรือว่า net zero ที่เป็นเป้าหมายของภาคธุรกิจ องค์กรไทยภาครัฐไทยรวมถึงประเทศไทยเนี่ยนะคะมองเช่นเดียวกันค่ะภาคธุรกิจบอกว่าพร้อมนะรับมือกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงด้าน climate change
นี่
ภาคธุรกิจบอกว่า 49% เนี่ยเกือบครึ่งนะคะคุณผู้ชมอยู่ระหว่างพัฒนาแผนนะคะแล้วก็
ครับ
28.6% บอกมีการประเมินแล้วก็มีแผนที่ชัดเจนแล้ว
ใช่
นะส่วนยังไม่มีแผนก็ยังมีนะคะคุณผู้ชมถึง 22.4% ด้วยกันตรงนี้ต้องบอกว่า
เป็นเรื่องสำคัญนะ
คือประเทศในอาเซียนเนี่ยประเทศไทยถือว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับต้นๆ
ครับ
ของการรับมือเกี่ยวกับเรื่องของ climate center climate change หรือว่าnet
ใช่
zero
ใช่ครับ
นะคะส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่ไปแต่ว่าการพัฒนาแผนเหล่านี้เราจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยคอยให้คำแนะนำแล้วก็สนับสนุนอยู่โดยเฉพาะ
ใช่
ภาคการเงิน
ใช่ นะครับก็จริงๆไทยเราก็มีเป้าหมายสู่ Net Zero นะครับเรื่องนี้ถ้าภาครัฐมีแผนแล้วลงมาช่วยคุยกับผู้ประกอบการเพื่อให้พัฒนาเรื่องนี้ไปได้อย่างรวดเร็วส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นปัจจัยที่มีผลต่อธุรกิจและหลายๆธุรกิจต้องมองถึงก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆที่จะต้องมาใช้ในการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจหลายๆบริษัทบอกว่าธุรกิจปัจจุบันต้องไปศึกษาแอปไหนบ้างบอกเลยทุกแอปเพราะในแต่ละแอปเขามีผู้ใช้บริการของเขาอยู่
ทุกแอปเลย
แต่ปัจจัยของแอปต่างๆที่มีผลต่อธุรกิจ CEO บอกว่าเอาจริงๆที่มีผลมากที่สุดเลยนะที่เป็นซูเปอร์แอปนะคือ LINE
ต
LINE นี่สำคัญนะ
้องคือ LINE Official เนี่ยแทบจะมีแทบทุกบริษัท
ใช่ครับ
แทบทุกธุรกิจนะเพราะว่าส่งข้อความส่งสื่อสารเนี่ยเขาใช้ว่าคำว่าสื่อสารโดยตรง
Push notification ไปถึงตัวลูกค้าได้เลย
แล้วมันตรงกับกลุ่มเป้าหมายคือถ้าเขาแอดคุณนั่นหมายความว่าเขาเป็นลูกค้าคุณไง
ครับ
การส่งข้อความต่างๆหรือว่าการสื่อสารโดยตรงกับลูกค้าเนี่ยทำให้สามารถเข้าถึงได้แบบตรงจุดมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วตัวเองจะได้เป็น own media ของตัวเองด้วยและในขณะเดียวกันปัจจุบันลองสังเกตไหมว่า สมัครสมาชิกของบริการต่างๆผ่าน LINE เข้าไปดูแต้มสะสมได้กรอกสมัครในนั้นได้เลยก่อนหน้านี้เราจะต้องโหลดแอปแยกออกมาสำหรับร้านอาหาร1ร้านหรือว่าบริการ1บริการแต่ยุคนี้คือสมัครผ่าน LINE Official กันได้แล้วนะครับอันนี้เป็นหนึ่งช่องทางที่
ค่ะ
CEO มองว่ามีผลมากที่สุดรองลงมานี่เลยปฏิเสธไม่ได้ TikTok นะฮะไถกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับก็เป็นคลิปสั้นเป็นปีที่คลิปสั้นมาแรงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็จะเปิดแล้วก็ไถกันไปดูนะฮะฐานทอล์กเราก็มีใน TikTok นะครับก็ 46.9% สามารถซื้อขายกันในนั้นได้เลยจองบริการเดี๋ยวนี้ก็ได้แล้ว
ค่ะ
รองลงมาคือ Shopee แล้วก็ Grab นะครับ Shopee ก็แน่นอนเป็นแอปที่ใช้สั่งซื้อสินค้าอยู่แล้วส่วน Grab เนี่ยก็เอาไว้สำหรับ Deliver บริการและสินค้าเราไปถึงมือผู้คนได้ง่ายมากขึ้นชำระเงินผ่าน
อืม
Grab เดี๋ยวนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นปัจจัยที่มีผลต่อธุรกิจนะครับที่เกี่ยวกับในด้านของซูเปอร์แอปนะครับ
คือพัฒนาธุรกิจแล้วดูถึงทิศทางแล้วสิ่งที่สำคัญคือทักษะของคนด้วยนะคะภาคธุรกิจบอกว่าคุณสมบัติที่สำคัญเลยในปี 2568 เนี่ยอย่างแรกเลยคุณจิมมี่
นี่
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อ๋อใช่อันนี้เรื่องจริง
คือ ความต่างของ คุณภาพของคน
อืม
คือทุกคนทำทุกอย่างได้เหมือนกันหมดอะคุณจิมมี่
เออใช่
แต่สิ่งที่ทำไม่ได้และทำให้คนเนี่ยเหนือกว่าอีกคนนึงคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
คิดเร็วทำเร็วในเสี้ยววินาที
CEO บอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาต้องการมากเลยในปี 2568 นะคะ
ใช่ครับ
นอกจากนี้อย่างที่ 2 คือความสามารถด้านดิจิทัล
อืม
คุณใช้ AI ได้ คุณใช้เทคโนโลยีได้ คุณจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่องค์กรต้องการ
เออคือถ้าเป็นในยุคก่อนมาสมัครงานเนี่ยเราจะคุยกันว่าใช้ Word เป็นไหม Excel PowerPoint เป็นไหมแต่ยุคนี้เขาจะถามว่าเราใช้
<laughs> ใช่ อันนี้ไม่ได้แล้วใช้ AI เป็นหรือเปล่า
AI ตัวไหนเป็นบ้าง
ถูกต้อง
แล้วก็มีการได้เขาเรียกว่า implement AI กับชีวิตประจำวันยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ
ถูกต้องถามแบบนั้นนะคะถามตอนนี้เนี่ยเราก็ยังแบบว่าตกลงใช้โปรแกรมไหนดี
เออ
แต่พร้อมเนี่ยเก็บไว้เป็นชุดแล้วนะ
ใช่ ใช่ๆๆครับ
<laughs> อย่างที่ 3 นะคะคือ Data Analytics ค่ะ ก็คือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะคะ
นี่แล้วก็ 61.2% ต้องการความเป็น Hybrid Work นะฮะก็จะเป็นมาตรฐานใหม่ในปี 68
อันนี้สำคัญคุณผู้ชม เพราะปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่นะที่มาสมัครงานหรือว่าคนหลาย
อืม
ๆ คนที่เคยสะท้อนออกมา แล้วก็คุยกับผู้บริหารองค์กร คุณจิมมี่เขาบอกว่าเด็กที่มาทำงานสมัครใหม่เขาไม่อยากทำงานแบบไฮบริด
ใช่
อยากทำอยู่อย่างเดียว job description บอกแบบไหน
อยากทำแค่นั้น
ทำแค่นั้น แต่ hybrid work เนี่ยคือเป็นลักษณะงานที่สามารถที่จะทำได้หลายอย่าง แล้วก็ เขาเรียกว่าทำงานเป็นทีมครอบคลุมในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับขององค์กรด้วย
ใช่ครอบคลุม เพื่อจะได้เข้าใจการประสานงานต่างๆได้ด้วยนะครับส่วนปี 2568 เรามาสรุปกันหน่อยตัวเร่งของ
มาสรุป
Digital Transformation คือการนำ AI และ Machine Learning มาใช้ในธุรกิจก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับการแข่งขันในตลาดดิจิทัลก็จะรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะในแพลตฟอร์ม Super App ความสำคัญของความปลอดภัยทางไซเบอร์ก็จะเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ข้อที่ 2 ค่ะ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ การซื้อสินค้าออนไลน์จะเติบโตต่อเนื่อง ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับความยั่งยืนมากขึ้นนะคะ Mobile Payment จะเป็นวิธีชำระเงินเป็นหลักเลย
ก็ดีก็เป็นหลักมาสักพักแล้วนะ <laughs> ครับก็จากนี้ไปก็ยังจะเข้มข้นมากขึ้นต่อมาคือข้อที่3ครับการปรับตัวของรูปแบบการทำงาน Hybrid Work จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่การทำงานแบบ Result Based จะได้รับความนิยมมากขึ้นความต้องการทักษะดิจิทัลก็จะเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
ต่อมาครับคือการเปลี่ยนแปลงในช่วงห่วงโซ่อุปทานโลกการย้ายฐานการผลิตจากจีนมาไทยจะเพิ่มสูงขึ้นด้วย Green Supply Chain ก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นพึ่งพาตลาดในภูมิภาคสูงขึ้นและสุดท้ายความสำคัญของ ESG และความยั่งยืนมาตรการ ESG จะส่งผลต่อการลงทุนการส่งออกการลงทุนในเทคโนโลยีสีเขียวจะเพิ่มขึ้นในปีนี้ครับธรรมาภิบาลองค์กรจะได้รับความสำคัญมากขึ้นแน่นอนนะฮะ
นี่เป็น 5 ข้อสรุปนะคะที่นำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบวิสัยทัศน์ของทาง CEO 50 องค์กรที่ฐานเศรษฐกิจไปสำรวจมา สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ AI กับ ESG หรือว่าเรื่องของความยั่งยืน ความยั่งยืนจริงๆมีหลายด้านจิมมี่
ครับ
นะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ สภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม
ใช่ เรื่องใหญ่
แล้วก็ภาคให้การให้บริการทางด้านการเงินต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่าถ้าหากคุณจะไปมุ่งทางนี้ไปตามเป้าหมายของประเทศไทย สามารถที่จะเข้าถึงสินเชื่อสีเขียวได้ มีหลายธนาคารโดยเฉพาะธนาคารของรัฐนะคะคุณผู้ชมที่ให้บริการทางด้านนี้ มาดูก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงธนาคารออมสินเนี่ยก็เป็นธนาคารเพื่อสังคม
ใช่ครับ
ตามคอนเซปต์นะ
แน่นอน
แล้วธนาคารเพื่อสังคมเนี่ยก็จะทำเรื่องของความยั่งยืน ซึ่งบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าความยั่งยืนเนี่ยมีหลายด้านด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือเรื่องของสิ่งแวดล้อม ธนาคารออมสินเนี่ยเขามีเป้าหมายในการเดินหน้าสู่ Net Zero ด้วยนะคะ โดยให้บริการสินเชื่อสีเขียว
ครับ
กลุ่มอุตสาหกรรมเขาก็จะแบ่งนะคะว่าอันไหนให้ อันไหนไม่ให้
ใช่
อันที่ไม่ให้เลยนะ คือตัดออกไปได้เลยคือถ่านหิน
นี่ ธุรกิจถ่านหินเพราะมันปลดปล่อยคาร์บอนโดยตรง
ไม่ต้องพูดถึงใช่ แต่ว่ามีการส่งเสริมอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะธนาคารออมสินเนี่ยเขาจะทำ scoring
เขาเรียกว่า ESG score เนาะ
เวลาแบบเข้ามาเนี่ยทำสกอร์ดูซิว่าภาคธุรกิจของคุณเนี่ยอยู่ในระดับไหนมีตั้งแต่
ตรง
1 ถึง 10 นะคะ
ครับ
ก็จะนำผลคะแนนเนี่ยมาประกอบการพิจารณาสินเชื่อเป็นกรณีพิเศษเลย สนับสนุนธุรกิจที่เปลี่ยนไปสู่การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำลง
นี่แล้วก็ถ้าคะแนนสูง 8-10 คะแนนนะลดดอกเบี้ยให้เป็นข้อกำหนดสำหรับธุรกิจที่ขอสินเชื่อตั้งแต่500ล้านบาทขึ้นไปต้องผ่านการประเมิน ESG score เท่านั้นถ้าขอตังค์มากกว่า500ล้านนะคุณต้องประเมินเรื่องนี้อย่างเข้มข้น
แต่ว่าในปีนี้ 2568 เนี่ยคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินบอกว่า 500 ล้านเนี่ยก็จะปรับลดลงนะคุณจิมมี่
อืม
250 ก็ขอได้นะ
อืมนะครับ
แต่ว่าการใช้ ESG score เนี่ยคุณวิทัยบอกว่าเป็นเหมือนการสร้างแรงจูงใจ ถ้าหากแบบว่ามีโครงการต่างๆเนี่ยมาขอสินเชื่อสิ
ครับ
มาขอกับออมสินสิ ตอนนี้เนี่ยขอตั้งแต่ 500 ล้านบาทขึ้นไปต้องผ่านสกอร์นี้เท่านั้น ส่วนในปีนี้เนี่ยจะดึงลงมาอย่างที่บอกคุณผู้ชมจะอยู่ที่ 250 ล้านนะแต่ว่าหากรายใดเนี่ยไม่พร้อมออมสินก็จะเข้าไปช่วยเพื่อให้เข้าถึงสินเชื่อได้นะ
นี่ ใช่
ซึ่งเป็นการ engagement อีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็พยายามที่จะสนับสนุนให้ธุรกิจนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง นี่ก็เป็น วิธีการหรือว่าเป็นหนทางของทางธนาคารออมสินเพื่อที่จะทำให้ ภาคธุรกิจเนี่ยเข้าสู่ สินเชื่อสีเขียวได้ง่ายขึ้น
เป็นการกระตุ้นเป็นการจูงใจให้ภาคธุรกิจปรับตัวด้วยโดยใช้นโยบายทางภาคของการเงินเข้ามามีส่วนร่วม
แต่มันช่วยได้นะมันช่วยได้เพราะว่าเวลาพอคิดถึงเรื่องสินเชื่อเรื่องการไปเปลี่ยนผ่านสู่ธุรกิจสีเขียวแล้วเขาบอกมันต้องใช้เงินเป็นหลักอะคุณจิมมี่
ช่วยได้จริง ครับ ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคือ mindset ของคนต้องไปก่อนนะ
ใช่
แล้วก็สินเชื่อเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งกลไกเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากธนาคารออมสินแล้วอีกหนึ่งธนาคารของรัฐ Exim Bank นี่ก็มุ่งเป้าไปสู่เรื่องของสินเชื่อสีเขียวอย่างแท้จริงเลย
นี่ตอนนี้เขามีสินเชื่อสีเขียวในพอร์ตของธนาคารอยู่ที่ 70,000 ล้านนะซึ่งเป็น 37% จากเป้าหมายในอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยพอร์ตสินเชื่อสีเขียวของแบงก์จะเติบโตเป็นสัดส่วน 50% ของพอร์ตทั้งหมดซึ่งถือว่าใหญ่มากเลยนะ
เป้าหมาย เนี่ยคือครึ่งครึ่ง
ใช่
หนึ่งต้องปล่อยเป็นสินเชื่อสีเขียวละนะคะ 18 เดือนที่ผ่านมามีการระดมทุนการออก Green Bond แล้วก็ Blue Bond Blue Bond เนี่ยเป็น
ครับ
ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ทรัพยากรทางทะเล
ครับ
ก็มีทั้ง green ก็มีทั้ง blue นะคะมูลค่า 16,500 ล้านบาทวงเงินที่ระดมทุนนำมาปล่อยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้ประกอบการเนี่ยในปี 68 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ 10,000 ล้านบาทตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 ล้าน
นี่ครับแล้วก็พูดถึงในเฟสของการท่องเที่ยวด้วยก็จะออกสินเชื่อนะฮะพิจารณาอยู่นะครับกำลังจะออกสินเชื่อ Green Tourism อันนี้วงเงินอีก 5,000 ล้านบาทก็จะเป็นอยู่ในวงการของภาคการท่องเที่ยวนะครับที่รักสิ่งแวดล้อมด้วยคุณรักวรกิจโภคาธรนะครับกรรมการผู้จัดการของ Exim Bank ก็บอกแบบนี้บอกว่าสินเชื่อ Green Tourism เนี่ยจะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการกลุ่มบริการท่องเที่ยวที่ปรับตัวสู่ธุรกิจสีเขียวทั้งขนาดกลางและขนาดเล็กได้รับสินเชื่อวงเงินสูงสุด100ล้านบาทต่อรายอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่า 4% โดยธุรกิจที่ปรับตัวครับเช่นบริการรถทัวร์หากเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าหากลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเข้าข่ายได้รับสินเชื่อเป็นต้นนี่ไง นะครับรวมถึงภาคของการโรงแรมร้านอาหารถ้ามีการปรับตัวเรื่องนี้ได้ก็จะขอสินเชื่อได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกหนึ่งภาคที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ ธนาคารก็พยายามจะช่วยเหลืออยู่ก็คือภาคการเกษตรนะครับ
การเกษตรก็บอกว่าปล่อยเยอะเพราะฉะนั้นธกส.
ปล่อยเยอะโดยเฉพาะภาคการปศุสัตว์
เนี่ยเขาก็มี
ใช่
เหมือนกันนะคะเป็นสินเชื่อเป็น BCG Model นะคะหนึ่งก็คือสินเชื่อเพื่อเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจชีวภาพนี้ก็คือสนับสนุนให้เกษตรกรนั้นใช้เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวภาพมากขึ้น
ใช่ นะครับแล้วก็สินเชื่อเพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียนสนับสนุนการทำ
ค่ะ
Zero Waste
Zero Waste
ไม่ให้มีของเสียทิ้งแหละถ้ามีของเสียทิ้งน้อยเดี๋ยวเอามาพิจารณานะส่วนสินเชื่อสีเขียวคือการสนับสนุนการทำเกษตรอินทรีย์และการใช้พลังงานสะอาดในการทำการเกษตรก็มีการสนับสนุนเงินทุนให้กับเกษตรกรบุคคลนิติบุคคลกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรทั้งหมดตรงนี้ปล่อยสินเชื่อไปแล้วนะครับวงเงินรวมกว่า
ค่ะ
41,474 ล้านบาทและยังคงปล่อยเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่เข้าข่ายนะครับแล้วก็สนับสนุนเรื่องนี้
ไหนๆพูดถึงเรื่องสินเชื่อสีเขียวแล้วขอนิดนึงแล้วกันเพราะมีอีกหนึ่งสินเชื่อที่ เป็นมาตรการของภาครัฐที่จะช่วยปัญหาเรื่องแก้หนี้นะคุณจิมมี่
ครับ
คุณสู้เราช่วยย้อนกลับไปที่ออมสินนิดนึงเพราะว่าออมสินเนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าสถาบันการเงินของรัฐเนี่ยตอนนี้ของออมสินเนี่ยเขาอยู่ 500,000 บัญชี
ครับ
มูลหนี้ประมาณ 450,000 กว่าล้านบาทด้วยกันนะคะอันนี้คือทั้งหมดนะแต่ว่าธนาคารออมสินเนี่ยมี
ครับ
165,000 บัญชีมูลหนี้ประมาณ 100,000 ล้านนะคะ
ครับ 1 ใน 5
ก็บอกว่านี่เลยจ่ายปิดจบ
นี่ จ่ายปิดจบ
เป็นลูกค้าสถาบันการเงินของรัฐ 1.3 แสนบัญชีเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน 100,000 บัญชีด้วยกัน
ใช่ครับรูปแบบการดำเนินการจ่ายปิดจบก็คล้ายกับการแก้ไขหนี้โควิดที่ออมสินดำเนินการอยู่ครับโดยลูกค้าที่มีหนี้เสียในบัญชีไม่เกิน 5,000 บาทเมื่อลงทะเบียนเข้ามาและชำระหนี้ 10% ตามเงื่อนไขแล้วก็จะได้รับการยกหนี้ที่เหลือให้ทันที นี่คงค้างเหลือน้อยไงก็จ่ายปิดจบได้เลยก็พยายามช่วยกันอยู่นะฮะ
ค่ะแต่จริงๆมีอีกอันนึงที่เราคุยกันเมื่อก่อนเข้ารายการ ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ใช่
ก็มีคนท้วงติงบอกว่าทำไมให้กับบุคคลที่จ่ายหนี้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยตรงคนที่จ่ายหนี้จ่ายตรงทำยังไงธนาคารอาคารสงเคราะห์เขามีนะให้ 1,000 บาท
แต่ต้องลงทะเบียน
ต้องลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน
ต้องมีหลักฐานการจ่ายเงิน <laughs> ทั้ง
เดี๋ยว
ย้อนหลังและก็มีใบแจ้งหนี้ข้างหน้าด้วยและต้องจ่ายตรงด้วย นี่
คุณผู้ชมไปติดตามในเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจได้นะคะเพราะว่าทางธอส.หรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเขามีให้ 1,000 บาทสำหรับคนที่จ่ายหนี้จ่ายตรงคือเป็นลูกค้าชั้นดีนั่นเองแต่ว่าจะมีวงเงินรวมกันเนี่ยไม่เกิน2ล้านบาทนะคะติดตามรายละเอียดได้
ใช่ ได้ฮะ
อย่างไรก็ตามเพิ่งจะผ่านพ้นปีใหม่มาเทคโนโลยีที่ทางCEO 50 องค์กรบอกว่าสำคัญมากคนใช้เยอะขึ้นอันนี้จะเป็นหนึ่งในข้อมูลที่สนับสนุนได้ว่าสิ่งที่เหล่า 50 CEO คิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ
ใช่เลย
คุณจิมมี่เพราะว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยมีการใช้ Data หรือว่าใช้เครือข่ายต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะการส่งข้อความการทำไลฟ์การทำคอนเทนต์ต่างๆ
ครับ ลงสตอรี่ลงภาพวันปีใหม่อวยพรกัน
เนี่ยอย่างที่ไอคอนสยามเนี่ยคือตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่คนใช้ Data แบบหนาแน่นมาก
นี่ถ้าย้อนกลับไปในยุคก่อนคนรวมตัวกันขนาดนี้สัญญาณนี่ไม่มีแล้วนะ
ไม่ได้เลยลด
แต่ยุคนี้ได้อยู่
ยุคนี้ได้เพราะว่า bandwidth นะพูดถึงเนี่ยที่ฉันอาจจะเป็นคนรุ่นเก่าแต่ก็บอก bandwidth ว่าถนนมันค่อนข้างกว้างไงเพราะฉะนั้นพอผู้ใช้ไปอยู่กันเยอะๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะขยายสัญญาณให้
ใช่
มันกว้างขึ้นนะคะ ใช่สมัยก่อนที่จะไม่ได้เลยโทรหากันไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะคะแต่ว่านี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่สนับสนุนว่า
ไม่ได้เลยจะยากมาก
คนไทยนี่
ใช้ข้อมูลเยอะ
ใช้เก่งจริงใช้ทุกอย่างเก่งหมดนะใช้ Data ก็เก่งใช้เทคโนโลยีก็เก่งนะคะในช่วงปีใหม่ข้ามคืนนะคะคุณผู้ชมคะ31 ธันวาคมถึง 1 มกราคมเนี่ยมี คนที่ใช้งานในพื้นที่นะคะโทรศัพท์มือถือเยอะที่สุดเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วกรุงเทพมหานคร
ใช่
เป็นแหล่งรวมอันนี้เป็นข้อมูลจากทาง AIS นะคะ
ครับ
ที่ใช้เยอะที่สุดเนี่ย ท่าเรือเส้นทางเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะมีอะไรมีพลุ
นั่งเรือ มีพลุแล้วก็มี
มีการแสดง
บนสะพานต่างๆใช่ไปดูพลุฮะ
ก็ไปดูพลุกันใช่ไหม ไม่รู้ดิฉันอยู่บ้าน <laughs> ไม่ได้ไปไหน
ผมดูผ่านไลฟ์ฮะ
อะไร
<laughs> เซ็นทรัลเวิลด์ก็เช่นกันนะครับ
นี่จัดงานนะคะไอคอนสยามเป็นอันดับ3 ค่ะ
ไอคอน ลิซ่ามานะครับแล้วก็มี
Wonder World
Wonder World นะครับสะพานตากสิน
ค่ะ
สะพานตากสินเป็นจุดที่ชมพลุยอดนิยมแห่งหนึ่งเลยเพราะว่าคนไปยืนดูบนสะพานกันมันมีที่ยืน
ก็คุณจิมมี่ซ้ายก็มีขวาก็มีได้ทั้งสองฝั่งนะคะ
ขวาก็มี ใช่
พื้นที่รองลงมานอกจากกรุงเทพมหานครแล้วนะคะที่โคราชค่ะนครราชสีมาเชียงใหม่กาญจนบุรีแล้วก็ชลบุรีค่ะ
ถ้าเอาต่างจังหวัดเนี่ยก็พื้นที่ที่มีการใช้งาน 5G ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะมีหาดพัทยาแน่นอนเขามีการจัดกิจกรรมกันนะครับมีถนนข้าวหลามหาดบางแสนริมหาดสมิลาจังหวัดสงขลา ลานหน้าสนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ บริเวณแลนด์มาร์คต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แพลตฟอร์มที่ใช้ยอดนิยมก็ตามนี้เราก็เปิดกันทุกวันอยู่แล้วเนาะ
เอานี่เลยอันดับหนึ่งเลย Facebook
Facebook
ถึงแม้จะอัลกอริทึมเนี่ยบางทีก็บ้งๆเหมือนกันนะ <laughs> คือหมายความว่าบางทีเราโพสอะไรไปใครก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่คนก็ยังนิยมใช้ Facebook อยู่มาอันดับ2คือ
ใช่
YouTube นะคะอันดับ3 คือ
YouTube
TikTok Instagram แล้วก็สุดท้ายคือ LINE นั่นเอง
นี่นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันยอดนิยมที่ติดมือถือของคนไทยแล้วก็คนไทยก็ใช้บริการอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ